ป๊าด พี่เป้ ซั่ว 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 ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> ป๊าด คือเป็นตาแซ่บแท้ยาย มาเด้อ นี่ ปลาแดก ต้มปลาแดก โอ้ เขาต้องใส่ข้าวคั่วเหรอยาย แซ่บ แต่สำหรับพี่เป้จะเผ็ดว่ะ เนาะ ใส่ผักงามๆ อ้าว แล้วพี่ไม่ใส่ผักเหรอ เนี่ย ไม่ซั่วใส่เหรอ หรือโรยหน้า เป็นได บาด ขุดครกดังๆ เด้ พูดดังๆ ดังๆ <laughs> โอ้ย โห อร่อยว่ะพี่เป้ พี่เป้เคยทำแบบนี้ไหม ผักทั่วไปอย่างเงี้ย ไม่จำเป็นต้องมะเขือหรอกเนาะ ผักนั่นผักนี่เนาะ แซ่บแซ่บ โอ้ แซ่บว่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ ไม่ต้องล้าง เดี๋ยวล้างทีเดียว บ่ ฉันมีแม่ช่วยล้าง ถ้ามันมีมาเช้าเราสิตื่นมาล้าง <laughs> ไม่ใช่ข้าวเหนียว ข้าวสวย กินได้เนาะพี่เป้เนาะ สุกอยู่ ปาด จะถอนผมฉันนี่ ผมฉันมาอยู่ตั้งครัวนี่ทีเดียว ผม กิน เฮากินนำกัน เจ้าก็เอาไปบ้านนำตั๊ว ทำไมอ่ะ เอา ฉันก็มีหมกเจ้าน่ะเด้ โอ้ย มันอร่อยพี่ เอาเปิดออกมา เปิดมาใส่จาน กินเดี๋ยวนี้แหละ แต่ข้าวไม่มีเนี่ย ทำไงอ่ะ มันบ่สุกยาย
ก็บ่สุก
เออ ถ่ายจักบึดกัน ปาด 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 ปาด
เจ้านึ่งข้าวแนวใด เจ้าบ่เฮ็ดอันนี้บ่
อะไร
เฮ็ดเป็นถุงอยู่กลาง โอ้ย อย่าหาเฮ็ด
เหรอ
ข้าวเหนียวนี่ข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าที่หุงไม่สุกเมื่อกี้นี่แหละ ฉันก็เลยเอามาใส่เส้น
นี่
ให้อายมันขึ้นเหรอ
อย่างโง่หลาย แม่คนแล้ว นี่
โอ้ย
เฮ้ย
บ่เคยเฮ็ดกินเนาะ ข้าวเหนียวก็มึงมาเฮ็ดคลิปนี่ล่ะ
นี่ สิเฮ็ดจั่งใดบาดนี้ สุก มันสิเหลือติทั้งสุก
เอ้า ทีนี้ต่อเอาถ้วยมาใส่หมกปลา สุดท้ายคลิป เอาถ้วยมา
เบิ่งหมกปลา
แล้วเราต้องอุ่นด้วยใช่ไหมหมกเนี่ย
บ่แล้ว นี่สุกแล้วก็มา
เอ้า แต่บ่กินแล้วฮ้อนๆ แต่ อ่ะ
ถ้วยน้อยๆ ก็บ่มี มันจะมี
บ่ งามๆ นั่นแหละ หมกปลา ว้าย คือบ่ใส่ผักหลายๆ
มันบ่พอดี มันบ่พอดีสู น้องบานนี่อุ่นติล่ะ อุ่นเวฟที่ใส่เจ้า เวฟเจ้า
ไม่ต้องอุ่นละ
เย็นได้ล่ะ
แต่มันเย็นเนาะ อันนี้มันก็เอาห่อไปกินที่ทำงาน เห็นไหม เป็นตาแซ่บบ่เพื่อนๆ เนี่ยคลิปยัง 4 นาทีแล้วยังไม่ตัดเลย รอข้าวสุกก่อนค่อยอุ่น ยืนกินนี่แหละ โอ้ เผ็ดว่ะพี่เป้
เผ็ดปะ
เผ็ด วันนั้นทำไมเนี่ย เพราะว่าพริกมันไม่เผ็ด สำหรับพี่เผ็ด แต่ถ้าเราต้องกินเผ็ดไง เผ็ดปะ
เผ็ด โอเคอยู่
โอเคอยู่เนาะ
มันจืดตัวนี้ พี่กินนัวกว่านี้
เอาเจ้าคือบ่ใส่
บ่แล้ว
แน่ ฉันน่ะใส่ ฉันใส่เยอะนะปลาแดกอ่ะ บ่ออกซื่อเตะ
อ๋อ ไม่หยังนี่
เนี่ย หมกหยังนี่
หมกปลา
ปลาหยัง
ปลาสวาย
โอ้ย
ชิมดู
เป็นตาแซ่บแท้ มันๆ แซ่บ
เนี่ยปลาแดกเจ้า
ฉันชอบปลาสวาย ฮะ
แซ่บอยู่
ใส่ผักน้อยจังเลยเนาะ สุกไหมเจ๊ สุกไหม
ยังเลย
มันน้ำแห้งแล้วจ้ะ
ใช่ล่ะ
อื้อหือไม่ได้กินข้าวเช้าที่คิดดูแล้วกัน ฉันรู้แล้วฉันต้องทำกินบ่อยๆ ข้าวคั่วเหรอ คั่วแล้วก็ป่นอะไรเนี่ย